ถ้าประชามติไม่ผ่าน <sighs> งานก็จะหนัก แต่ผมอยากพูดอย่างนี้ทุกท่านครับ ช่วยสแกนหน่อยกราบขอร้อง please ได้โปรด นอกจากเราจะมีภารกิจวันที่ 8 กุมภา ไปเข้าคูหา เลือกคนที่ใช่ เลือกพรรคที่ชอบ และกาเห็นชอบใบสีเหลืองแล้ว เรายังต้องปกป้องทุกคะแนนเสียง ให้ถูกนับและถูกรวมรายงานอย่างถูกต้อง ถ้าท่านเชื่อมั่นในกกต.ชุดนี้อย่างเต็มเปี่ยม ถ้าท่านคิดว่า เจ้าหน้าที่หน้าคูหาจะไม่มีใครทำงานอะไรผิดพลาดเลย ท่านนอนอยู่บ้านห้องแอร์ก็ได้แล้วรอลุ้นผล แล้วเขาประกาศอะไรออกมาขอให้เชื่อว่าถูกต้องไม่มีตกหล่น แต่ถ้าท่านไม่ได้เชื่อมั่นว่า เขาจะนับถูก 100% ซึ่งบางครั้งอาจจะเป็นเพียงแค่ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆจากการทำงานเหนื่อยมาทั้งวัน ถ้าท่านไม่รู้ว่าคะแนนแต่ละหน่วยพอมันส่งไปรวมตรงกลางแล้วใครเป็นคนกดเครื่องคิดเลขรวมกันแล้วมันออกมาได้ยังไง อันนี้ขอให้พวกเราต้องช่วยกันเป็นคนทำหน้าที่นี้นะครับ สแกน QR Code เข้ามาเว็บไซต์โหวต62 เรามีหน่วยเลือกตั้ง 100,000 หน่วย แต่ละหน่วยจะนับพร้อมกัน 3 หีบ 3 กระดาน ขอเชิญชวนทุกท่านเป็นอาสาไปจับตาการนับคะแนนที่ไหนก็ได้ 5 โมงเย็นวันที่ 8 กุมภาพอปิดหีบท่านเดินออกไป หาหน่วยที่ท่านสะดวกไปดูว่าเขานับถูกหรือเปล่า ผิดพลาดนิดหน่อยทักท้วงกันได้ไม่เป็นไรแก้ไขให้ถูกต้อง เมื่อนับคะแนนเสร็จแล้วท่านถ่ายภาพบอร์ดนับคะแนนแล้วส่งมารวมกัน แล้วเราจะรวมคะแนนกันเอง ไม่ต้องรอกกต.ปี 66 เราทำได้1 ใน 3 ของหน่วยเลือกตั้งประมาณ 30,000 กว่า พี่น้องคนมากมายหลายหมื่นคนไปช่วยกัน ปีนี้ยากกว่าเดิมเพราะมีบัตรมากขึ้นมีหีบมากขึ้น ก็ต้องการทุกท่านเหมือนเดิมและมากกว่าเดิม พิเศษปีนี้คือให้ทุกท่านเลือกจุดที่ท่านจะไปสังเกตการณ์ได้แล้ววันนี้ จะได้รู้ว่าตรงไหนยังไม่มีคนไปและจะได้แบ่ง แรงแบ่งหน้าที่กันไปนะครับ ฝากเว็บไซต์ vote62.com ฝากไปจับตาการนับคะแนนและรวมคะแนนกันเองโดยประชาชนนะครับ สแกนเถอะ please ขอบคุณครับ